สวัสดีจ้า ได้มาแล้วจ้าฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงกับฝรั่งกิมจูพี่น้องค่ะ ที่ย่าสายฝนเก็บมาจากสวนพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากกินส้มๆมาเด้ อย่าสายฝนเก็บมา จากหน้าแล้ว สิมาจัดการ ใส่ถุงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเอาเด้อตอนนี้ย่าสายฝนกำลัง แพ็คใส่ถุงไว้ เช้านี้เก็บมาได้บ่หลายเด้พี่น้อง เพราะว่าก็สิเก็บเอาแต่หน่วยแก่เนาะถ้าหน่วยใดบ่ทันแก่ก็ สิบ่ทันเอามานะพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเด้ สิเก็บแต่ลูกแก่ๆมาก่อนพี่น้องจ้า อันลูกบ่ทันได้แก่ก็บ่ทันได้เอามา ผู้ใดสนใจมาเอาเด้อนี่ บ่หลายพี่น้อง มีไม่เยอะจ้า มีน้อยๆ ก็แต่พอก็จะใส่ถุงแบบนี้จ้า ขันขันน้อยง่ายๆเนี่ยจะเป็น กิมจูใส่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ขันเป็นน้อยกลมๆจังสี่จะเป็นหงเป่าซือใส่แดงพี่น้อง ถ้าใส่ผลเสียเอาใส่ปนกันทั้งสองใส่พี่น้อง ผู้ใดชอบใส่ขาวใส่แดงค่ะ เลือกเอาเลยจ้า เอาสิเอาตั้งไว้ข้างหน้านี่แหละจ้า ผู้ใดอยากได้ก็แวะมาเอาได้นะคะ นี่แหละพี่น้องผลผลิตที่เฮา ปลูกแล้ว เห็นผลผลิตกินว่าเหมือดกันมาก จำนายออกเนาะพี่น้องลูกง่ายๆนี่จะเป็นกิมจูแล้วค่ะพี่น้อง กิมจูค่ะพันธุ์นี้กิมจู พันธุ์กิมจูนี่ก็จะ หาไหนจ้าไม่ต้องถอดจ้าไม่ต้องถอดใส่ค่ะไปเลยค่ะ ย่าสายฝนก็จะมาแพ็คใส่ถุงแบบนี้แหละพี่น้อง จะมาแพ็คใส่ถุงไว้ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา บางถุงก็จะใส่ปนกันทั้งกิมจูทั้ง หงเป่าซือพี่น้องค่ะ ย่าสายฝนก็จะใส่ถุงใส่ถุงไว้ เออ เอามาห่อแล้วก็สิใส่จังซี่แหละพี่น้อง เห็นบ่หน่วยใหญ่ใหญ่เพีย ผลผลิตเป็นจังซี่แหละพี่น้อง เก็บมาจากสวนสดๆเลยจ้า นี่บ่หลายถุงเด้พี่น้อง มีแค่นี้บ่บ่มีหลายเด้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ฝากมาเอาเด้ อย่าแต่คน มีไม่เยอะ เอามาส่งข่าวผู้ใดอยากกินก็รีบมาเอาพี่น้องแต่ย่าแค่ฝนสิ สีสีสิแกะให้เบิ่งแน่ นี่พี่น้องเลยนี่เป็นไส้แดงค่ะนี่เป็นไส้แดงๆทั้งสีพี่น้อง กรอบกรอบ อืม ส้ม กรอบ หวาน อืม อันนี้ก็เรียกหมูเป่าเสือ อืม มาเลย